เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมชุติพงศ์พิภพภิญโญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์ วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายญัตติด่วนเรื่องปัญหาน้ำท่วม เพื่อส่งมอบปัญหาให้กับรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ และดำเนินการแก้ไขปัญหา ท่านประธานครับ เมื่อคืน มีฝนตกหนักทั่วพื้นที่ทั้งจังหวัดระยอง มีหลายจุดเกิดความเสียหายจากน้ำท่วมขัง แต่จุดที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นจุดที่มีปัญหาหนักกว่าที่อื่น คือที่บ้านหนองพะวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่าย เหตุผลที่จุดนี้มีปัญหาหนักกว่าที่อื่น เพราะจุดที่เสียหายเป็นพนังกั้นน้ำ ในบ่อเก็บน้ำซึ่งเป็นบ่อที่มีน้ำปนเปื้อนสารปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอน น้ำมัน และไขมัน 106 ซึ่งถูกจัดว่าเป็นวัตถุอันตรายในระดับที่ 50 ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องบัญชีรายชื่อวัตถุอันตราย พศ 2538 ของโรงงานกำจัดของเสีย ที่ชื่อว่าวินโปรเซสจำกัดครับท่านประธาน หลังจากฝนตกหนักผนังกั้นน้ำแตก ผลกระทบฉับพลันที่เกิดขึ้นคือ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโดยรอบ พืชผลการเกษตรได้รับความเสียหายรุนแรง น้ำที่ไหลออกมาไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน ไหลเข้าไปในสวนเลือกสวนไร่นา พื้นที่นี้ผมเคยไปลงพื้นที่มาแล้ว ยางพารารอบๆที่ปลูกอยู่ใกล้ๆสวน แค่น้ำไหลออกมาบ้างเป็นบางระยะ ก็ตายทั้งสวนแล้วครับ ตอนนี้ไหลออกมาเพราะทำนบแตกก็ไม่ต้องคิดกันเลยครับว่าพืชผลการเกษตรจะเสียหายขนาดไหน และย้ำอีกครั้งน้ำที่ไหลออกมาจากบ่อนี้ ไม่ใช่น้ำธรรมดาที่ไหลมาตามน้ำท่วม แต่เป็นน้ำสารเคมีที่ปนเปื้อน และตอนนี้ได้ไหลทะลักลงไปรวมกับน้ำในคลองโบดไหลเข้าทางมาบกลางไปที่คลองน้ำงู เข้าสู่คลองใหญ่ สุดท้ายน้ำสายนี้ที่ปนเปื้อนสารเคมีไหลไปจบที่แม่น้ำระยอง แม่น้ำสายหลักของจังหวัดระยอง เตรียมตัวไหลลงสู่ทะเลเป็นที่เรียบร้อย ท่านประธาน